สวัสดีครับ อยู่กับช่องบ้านบ้านรีวิวบายฮอนเองครับ สำหรับคลิปนี้เราจะมารีวิวเจ้ารถ ยามาฮ่า เมทนะครับ Y100 ปีไม่แน่ใจนะครับ น่าจะประมาณ 25 ปีได้แล้วนะครับ รถคันนี้ จะเอามาลองปั้นนะครับ ไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือเปล่า ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ นี่สภาพโดยรวมรถนะครับ เปิดเบาะก่อน เปิดเบาะมาแล้วนะครับ นี่ สภาพเบาะนี่น่าจะหุ้มมาใหม่ หุ้มผ้ามาใหม่นะครับ เสริมเบาะ ตัวยางนี้ก็สึกไปแล้ว แต่ว่าโครงเป็นโครงเดิมนะ โครงเดิม ดูยางรอง ติดมานี่แล้วครับ ตัวนี้ติดมานี่แล้ว ไม่รู้จะมีขายหรือเปล่านะ จะลองปั้นดู ฝาออโต้ลูป ก็โคลนเคลงหมดแล้ว ดูคราบน้ำมันออโต้ลูป หรือน้ำมันทูทีเนาะ จะดูสภาพก่อนนะ ว่า จะมีอะไรใช้ได้บ้าง ชุดสีตัวนี้นะ ชุดสี ตัวนี้น่าจะยังใช้ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวไปทำสี แล้วติดสติกเกอร์ใหม่ ชุดสีเดิมนะ แต่ตรงนี้ซุดไม่รู้ จะได้หรือเปล่า อันนี้ซุด กันตกใช้ได้ ยางปิดรูกันตกหายเลยสองข้าง ชุดสีอันนี้เดี๋ยวลองดูอีกทีแต่น่าจะใช้ได้ เข้าใจว่าน่าจะใช้ได้นะ แต่ว่ามีรอยแตกตรงนี้ ส่วนชุดสีตรงนี้ ตรงอก ตัวนี้น่าจะ ใช้ไม่ได้ละแตก สวิตช์กุญแจยังพอใช้ได้อยู่ นี่ใช้ไม่ได้ ชุดสีตรงนี้นะ น่าจะใช้ได้อยู่ เป็นรอยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราขัดทำสี ส่วนชุดสีข้างบน อันนี้แตกละ น่าจะใช้ไม่ได้ ไฟหน้าใช้ได้ครับไฟหน้า ไฟเลี้ยว ใช้ไปก่อนใช้ได้ไม่แตกแต่สีซีด บังลมนี่ เป็นรอยละ เห็นไหมเอ่ย เป็นรอย เป็นรอยนะครับ แล้วก็มีแตกตรงนี้ โอ้นี่หายด้วยน็อตยึดบังลม หาย นี่ต้องเปลี่ยนใหม่ โอ้โหเก็บไว้นานดูดิครับ รังแตนก็มีโอ้เกือบไปแล้ว โอ้ รังแตน บังลมหน้านี่ก็ยังอยู่สภาพดีแต่ว่าคลอนนิดหน่อย แล้วก็อันนี้แตก อันนี้ไม่น่าซีเรียสเพราะอยู่ข้างหลัง บังโช้ค ตัวนี้ยังดีอยู่ คลอนนิดนึงเดี๋ยวต้องไปแกะรื้อดูก่อนนะว่า มันทำให้แน่นได้หรือเปล่า ดูข้างขวาก่อน ข้างขวาก็ ใช้ได้นะ ไม่รู้ว่าเขี้ยวมันหักหรือเปล่านะ ยังไม่เคยเห็นของใหม่ ต้องลองประกอบดู แต่ก็เป็นรอย โช้คหน้าน่าจะแตกมีคราบน้ำมัน สองข้างเลย เพราะเวลาแก้ซ่อมก็ต้องทำสองข้าง ล้อแม็กลอกแล้ว แล้วก็ อันนี้ด้านหน้า นี่น่าจะยังดีอยู่ เดี๋ยวลองมาขัดดูนะครับว่ามันจะ ใสสะอาดไหม ปึ๊บปึ๊บ เครื่องน่าจะหลวมแล้วดูมีคราบน้ำมัน ปลายท่อ โอ้ตัวรูปลงเยอะหรือเปล่าไม่รู้ แล้วก็ตรงนี้ กระเป๋าด้านข้าง กระเป๋าด้านข้างมันหลุด มันน่าจะหลุด จำได้ว่าหลุดตั้งนานแล้วตั้งแต่ผมยังเด็กๆอยู่ โหสายดูสายดูน้ำมัน โหมันน่าจะ เทหกหรือว่า สาย มันแตกไม่รู้นี่ คันสตาร์ทไม่เชื่อมนะ น่าจะเอามาโอเวอร์ฮอนได้เครื่อง ล้อ ยางต้องเปลี่ยนอยู่แล้ว โหป้ายทะเบียน แตก ดามด้วยไม้แต่รถไม่มี ไม่น่าจะได้ต่อ อายุไว้ ภาษีน่าจะขาดละ ถ้า กันชน บังโคลนท้าย ก็ยังอยู่ในสภาพดีนะ แต่มันเก่า โช้คไม่ใช่ของเดิม โช้คเปลี่ยนแล้ว ไม่ใช่ของเดิม ที่ติดพักเท้า อันนี้มันมีรอยเชื่อม ไม่รู้ว่าอะไรหายไป แต่มีรอยเชื่อม เดี๋ยวต้องไปดู ของเดิมอีกทีว่ามันเป็นยังไง พักเท้า หลังก็ ยังใช้ได้อยู่นะ แต่มันไม่ใหม่ สเตอร์หมดละ โซ่สเตอร์น่าจะเปลี่ยน โอ้ พระเจ้า แข้ง ด้านซ้ายอะแตก โอ้แตก อันนี้ต้องเปลี่ยน อันนี้ต้องเปลี่ยน เกียร์แน่น เกียร์แน่นนะ ไม่ได้เชื่อม ขาตั้ง โอ้ บางเฉียบ บางเฉียบ ผ่านการใช้งานมาเยอะ ขาตั้งเดิม ขาตั้งเดิมทั้งขาตั้งเดียว ขาตั้งคู่ รถคันนี้ ของเดิมทั้งคันนะ มีแต่โช้คที่ไม่ใช่ของเดิมออก แล้วก็ กระจกนี้เป็น ของซูซูกิ ไม่ใช่ของยามาฮ่า ไม่ใช่ของติดรถ แล้วก็แม็ก ไม่ใช่ของเดิมติดรถ ตะกร้าก็เป็นของซูซูกิ มีอะไรอีก กันลายก็ไม่ใช่ของเดิม จำได้ว่า กันลายกับตะกร้า ที่มากับรถมันจะเป็นสีขาว ของเดิมเป็นสีขาว ดูไมค์ ไมค์นี่ 42,000 แต่ว่าบวกอีก 100,000 นะ <laughs> ตีมาหนึ่งรอบแล้ว มาดูไฟท้าย ไฟท้าย โอ้ย ไฟท้ายใช้ไม่ได้ แตก ไฟท้ายแตก แต่ไฟเลี้ยวยังดี แต่ว่ามันซีด โอเค เดี๋ยวก็ จะรื้อแล้วก็ล้าง รื้อแล้วก็ล้างนะครับ ลองรื้อดูก่อน อ๋อ นี่อีก คันเร่ง ปลอกคันเร่งก็ ขาดแล้ว ต้องเปลี่ยน ซ้ายขวา สวิตช์เปิดไฟสูงไฟต่ำ ไม่แน่ใจยังใช้งานได้ดีอยู่หรือเปล่า แต่เห็นว่ามีขาย ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา สวิตช์ยัง ดูโอเคนะ แต่ว่า ไม่รู้จะใช้ได้หรือเปล่า แต่ โช้คยังเด้งอยู่นะ แต่ดูอีกทีนึงว่ายังใช้ได้อยู่หรือเปล่า เพราะตอนนั้นรู้สึกว่า มันจะใช้ไม่ได้ไปทีนึง แต่นานแล้ว แล้วก็ ไฟ สวิตช์ไฟ ยังมีครบ แต่ว่าสีลอกแล้ว ถ้าเรา แกะออกมาพ่นสีดำไม่รู้จะสวยหรือเปล่า ลองล็อกคอดู ล็อกคอได้นะ ล็อกได้ ล็อกคอได้ แต่แบตหมด เดี๋ยวลองสตาร์ท แต่สตาร์ทไม่ติด ไม่รู้เป็นที่น้ำมันหมดหรือเปล่าหรือยังไง จอดไว้นาน คันเร่งหนัก แต่สายน่าจะเปลี่ยนมาเป็นของใหม่ละ สายหนักมาก โอเค ยังไงก็ฝากติดตามให้ด้วยนะครับ ว่ารถคันนี้จะ บิวใหม่เป็นยังไง หากชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ